Ulti ล่วงเลยฮะ มาดิ เรียบร้อยครับ2ตัว double kill โอ้โห ลิปโป้นี่กะจะหนีไปในพุ่มหญ้านะแต่เราใช้ ulti นะครับ โอเคครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมนะครับ BasterST อีกแล้วนะฮะวันนี้ตามคำขอจากเม้นที่แล้วนะครับ ที่ผมได้ลงคลิป Van แบบ combo แบบ ulti ทีเดียวตายเลยแบบนี้นะฮะวันนี้เราจะมาทดลองเล่นกันอีกครั้งในฉบับเต็มนะครับ โอเค ตอนนี้เรามาเลนล่างนะฮะ ตรงกลางมี ตัวนาคีไปแล้วนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกนะคือเราห้ามหิวนะ อันนี้ยังไม่ถึง2 นาทีก็คิวไปในคนละ1ตัวเลยนะครับ ทุกอย่างนะฮะเราจะออกเป็นของเวทหมดเลย ยันรองเท้านะฮะรองเท้าก็เราก็จะออกเป็น เจาะเกราะเวทนะครับ แทงแรงมากเลยนะครับ มาที่เซิร์ฟไต้หวันแล้ว ดังมากๆเลยตัวนี้ เฮ้ยถ้าคนใช้ไม่โหดก็ไม่โหดเลยอ่ะ มันบังคับ skill อะไรยากนะฮะและต้องแทงโอ้โหแรงว่ะ จังหวะนี้หนีทันไหม โอ้โหแรงมากเลยนะครับ เราคอยพยายามที่จะ โจมตีในระยะไกลได้ ulti เลยครับ นี่ ulti ครับไม่ตาย เหลืออีกนิดเดียวอ่ะ เฮ้ยลิปโป้มาลิปโป้โอ้ย นี่ฮะถ้าคุณหิวก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ สองตัวนี้อยู่ด้วยกันด้วย มิวราดจัดการมันลูก ไม่ได้ว่ะโอ้โห โหดจริงคู่นี้ นาคีลงมาเลยครับ ลงมาช่วยล่างละ มิวราดบอกว่าโจมตีเลยนะฮะเราไปเลย อันตีครับเรียบร้อย มาครั้งแรกก็แรงแล้วล่ะ โดนลิปโป้เลยฮะ วิ่ง ทันไหม รอดทั้งสองนะฮะลิปโป้โหดมากเลย ไปนู่นเลยครับ จังหวะนี้ มือราดจากการหนึ่ง โอ้โหโดนลุมเหรอ สอง double kill สู้กับ เร็วมากครับ3โอ้โห triple kill ได้ของแว่แล้วนะฮะ โอเค ดันป้อมไปนะครับ1แตกแล้วนะฮะป้อม ตัวนี้ผมแนะนำให้เล่นสายเวทนะสนุกมากเลย โอเคครับรองเท้าเวท นี่ เจาะเกาะ ถ้าออกของแบบเวทเยอะๆเนี่ยตัวนี้ ulti แรงมากนะฮะแล้วก็ skill หลาย skill นะครับเป็นเวทหมดเลย ใช้หยุดใช้อะไรนะฮะ มาทั้งสองเลยกูวิ่งดิอย่างนี้ ไม่ทันเราหรอกนะฮะ แนะนำให้เอาวิ่งเร็วมาด้วยเวลาตีหนีแล้วก็ใช้ ulti อะไรแบบนี้นะครับ โอเค ได้มังกรนะครับ ผมว่ามันต้องหลบอยู่พงหญ้านั่นเลยเนี่ย เอาอะไรอะ เอาอะไรอะ นายคีบวกเลยนะฮะ ผมว่าตัวต่อไปที่จะมาไทยก็จะเป็นแอทริสนะครับเป็นตัวหญิงที่ปัดดาบ ไกลๆนั่นแหละนะฮะถ้ามานี่น่าจะโหดอยู่พอสมควร มาสู้กับมาลอส นี่ครับ โดนไล่ ulti ไม่โดนเต็มๆนะฮะถ้าโดนเต็มๆนี้จะแรงขึ้นนิดนึง นี่โดนแบบระยะไกลนะฮะ บวกกันเลยนะครับมิราดตายไปแล้ว สองตัวนี้อยู่ข้างล่างรู้สึกแบบ ว่า นานเกินไปแล้วนะครับ ลิโป้กับอะไรนะ เร็วมะ นี่ครับ ulti โอ้โหคิวเลย เราไม่กล้าบวกนะฮะ โอ้โห ไม่รอดนะฮะ ไม่รอดเว้ย อะไรวะเนี่ย ข้างล่าง ตอนนี้สกอร์เรา 2-2 นะครับพอดีเลยฝั่งตรงข้ามนี่ก็โหดพอสมควรนะครับ จับทางเราได้หมดเลยนะฮะลิโป้เนี่ย skill 2ของลิโป้นี่คือแบบ slow เราเนี่ยครับเราต้องหลบให้ทัน บวกกับ มิราดฮะลิโป้3ตัวไอสัตว์มาทำไมเยอะวะ ข้างบนแม่งดัน <laughs> ดูข้างบนครับดันไปนู่นละ3ตัวนี้ไม่สนอะไรสักอย่างนะฮะมาลุมข้างล่างอย่างเดียว ulti ครับเรียบร้อย อะไรอ่ะแพนด้า เมื่อกี้ โอเคครับ มา เรียบร้อยครับมิราด หยุดครับ นี่ ulti โอ้โห ไม่ทันว่ะโดน อะไรนะมิราดฆ่าไปได้ก่อนนะครับ โอเค ยังไม่มีใครมาเก็บ buff นะ ลุงทอง buff จะหมดเลยนะฮะ โอ้โหโดนแย่ง ไม่ใช่โดนแย่งนะฮะทีมเราเอาได้ ใจเย็นครับใจเย็น เล่นตัวนี้ต้องใจเย็นนะฮะแต่ว่าถ้า combo โหดแล้วคุณต้องเปิดก่อนเลยเปิดตัวบางๆอะไรแบบนี้ตัวที่มีกันเวทนี่ จะฆ่ายากหน่อยนะครับโอเค double kill ครับแอนนาส ulti เรียบร้อยร่วงเลยนะฮะ ลิปโป้นี่ คุณน่าจะออกกันเวทนะครับ เราก็ทำให้เวทแรงขึ้นเพื่อจะเจาะลิปโป้นะฮะถ้าลิปโป้ออกการเวทเราก็จะ ออกเจาะเกาะเวทนะครับ อะไรล่ะแพนด้านี่ครับ ultimate แรงมากๆเลย ulti ของตัวเนี้ย อ้าว โดนล้วง เรียบร้อยครับ เราบางนะฮะ โดนล้วงง่าย แพนด้าผ่านมาถือว่าตายได้เลยลิงอะไรแบบนี้นะครับ โอเค สกอร์เรา5เลยนะครับ แอนนัสโดนไล่นะฮะ นี่ ulti ล่วงเลยฮะมาดิเรียบร้อยครับ2ตัว double kill โอ้โห ลิปโป้นี่กะจะหนีไปในพุ่มหญ้านะแต่เราใช้ ulti นะครับทะลุเลย นะครับ หลบไม่ทันนะฮะ 7-2 นะฮะสกอร์ โอเค นี่ครับโอ้โห ไม่ทันได้แบบ ทำอะไร เราเลยนะฮะสำหรับไวโอเลต ตัวบางมากเราต้องออกของเพิ่มนะครับเพื่อความแรง ulti ครับโอ้ยมันอึดจังวะ สงสัยออกกันเวทนะครับนี่ครับเรียบร้อย 9-2 คิวตัวใหม่ได้นะฮะที่มาไทย ลุงทองฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้นะครับ เป็นอันว่าเราชนะไป เรา Van สายเวทนะครับเอาลองไปเล่นกันได้ฮานะ หรือว่าจะเอาไปเล่นจริงก็ได้นะครับใครที่เล่นจริงเล่นโหดๆก็บอกผมด้วยนะฮะโอเค ผมก็กะจะฝึกตัวนี้เหมือนกันน่าจะเกรียนพอสมควรอันติของเขาเนี่ย
อย่าลืมกด Subscribe
I'm like, hey, what's up?